บ้านชายนันท์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตรค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอพาทุกท่านมารู้จักกับสินค้าใหม่ สินค้าขายดี สินค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษกันค่ะ ชื่อสินค้าโคมติดเพดาน LED ขนาด 36 วัตต์นะคะ เรามาดูคุณสมบัติของสินค้าตัวนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดขนาด 36 วัตต์ค่ะ หลอด LED ความสว่างอยู่ที่ 3,600 ลูเมนค่ะ อายุการใช้งานยาวนานถึง 35,000 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมหลอด LED 3 แบบ 3 สีด้วยกันนะคะ เรามาดูสีของหลอดโคมไฟตัวนี้กันเลยค่ะ ก็จะมีสีแรกนะคะ สีแรกคือสี DAYLIGHT ค่ะ สีที่ 2 ค่ะ สี WarmWhite ค่ะ สีที่ 3 ค่ะ สี COOLWHITE ค่ะ สำหรับคุณสมบัติพิเศษอีกตัวหนึ่งนะคะของสินค้าตัวนี้ คือทำจากพลาสติกที่มีชื่อว่าโพลีโพรพิลีน ซึ่งเป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงทนทาน เหนียว ให้ความทนทานต่อความร้อนได้ดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหน ที่สนใจสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตร ก็สามารถแวะชมสินค้าได้ที่ร้านบ้านชายนันท์สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หรือช่องทางออนไลน์ ติดตามสินค้าของเราได้ที่เพจ Facebook บ้านชายนันท์บายชายนันท์ก่อสร้าง และช่อง YouTube บ้านชายนันท์เรามีการรีวิวสินค้า แนะนำสินค้าใหม่ๆเสมอค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ